ที่ 25 เมษายนนะครับ พ.ศ. 2566 นะครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อคลิปแรกนะครับ ที่ผมได้เฮ็ดสร้างช่องยูทูบนะครับ ที่มีการไลฟ์สดได้นะครับ ก็ผ่านกฎเกณฑ์ ผ่านอุปสรรคมาหลายนะครับ มื้อนี้ก็ขอเป็นผู้นำเสนอนะครับ เรื่องราวของวัฒนธรรมนะครับ ประเพณีอีสานนะครับ ของชาวบ้านเฮานะครับ ผู้ใดที่คิดฮอดบ้านนะครับ ฝากแหน่เด้อครับ ฝากกดติดตามช่องนายต๊ะ แชนแนลนะครับ ก็เป็นคนของชาวอำเภอหนองกรุงศรีนะครับ บ้านหนองเลี้ยวหนังนะครับ ที่มีอุดมการณ์นะครับ ที่สร้างความรอยยิ้มนะครับ แล้วก็สร้างสีสันนะครับ แล้วก็ไผที่คิดฮอดบ้านนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ จะพัฒนาต่อไปนะครับ พัฒนาให้ดียิ่งขึ้นนะครับ เพื่อชุมชนบ้านเฮานะครับ ไผที่มีข่าวสารนะครับ อยากให้ผมได้นำเสนอนะครับ ก็ส่งข้อมูลมาเด้อครับ ให้ผมประกาศทางเฟซบุ๊กก็ได้นะครับ มีงาน เช่น งานบุญบั้งไฟจั่งซี้นะครับ ไผอยากให้ผมถ่ายรูปนะครับ ก็คอมเมนต์มานะครับ ก็ดันให้ฮอด อันดับแรกนะครับ ผมขอยอดติดตามถึง 2,000 คนนะครับ ก็มันขั้นต่ำนะครับ ผมก็พยายามปรับปรุงนะครับ ฝีมือเจ้าของนะครับ มื้อนี้ก็นายต๊ะ แชนแนลนะครับ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้เพียงแค่ส่ำนี้นะครับ กล่าวคำว่า สวัสดีครับ